เอาละครับตอนนี้ <coughs> คุณก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่าดอ ไม่ใช่ เจ้าของช่องมันมาเอาละครับตอนนี้คุณมาอยู่เกมที่มีชื่อว่า Pressure นะครับซึ่งมันแปลว่าแรงดันนะเกมนี้มันคล้ายๆกับเกมดอเลยแต่ว่าเรานี่มีภารกิจที่จะต้องลงดำน้ำลงไปเนี่ยแล้วก็ไป ค้นหาอะไรบางอย่างนะเป็นคริสตัลอะไรสักอย่างนะเพื่อที่เรานั้นจะหนีอภัยโทษได้เพราะว่าเรานั้นเป็นนักโทษนั่นเอง ซึ่งการผจญภัยไม่ใช่ดิซึ่งการเอาชีวิตรอดในนั้นนั้นจะเป็นยังไงไปเกกันต่อได้เลยครับผม
สมองนะโง่
โอ้ย เอาแล้วครับตอนนี้
คือ รอเนื้อเรื่องเกมเนี้ยคือเราเป็นนักโทษเลย
ประตู เรือดำน้ำได้เปิดขึ้นแล้ว What the fuck โอ้ยมีเงินมีแฟลชไดรฟ์ให้คุณนั้น
ไอ้เหี้ยกูเห็นภาษาจีน
โอ้ย
ต้องหาคริสตัลแล้วก็นำมันกลับมา
ได้
ให้หาของให้ได้มากที่สุดก็คือเราเป็นนักโทษที่นี่นะครับคุณผู้ชมเราต้องเอาสิ่งล้ำค่าจากที่นี่ก็คือคริสตัลนำมากลับมาเพื่อเป็นอภัยโทษ
เพราะว่า บอก
พี่ชิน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 มานี่พี่ชิน
พยาบาท แล้วคือยังไงคืออะไรนะ
พี่ชินพี่ชินมานี่เข้าตัวนี้เข้าตัวนี้
อ๋อนี่ไง
แต่กูได้ยินเสียงอะ อ๋อคือต้องมีเพื่อนช่วย
ใช่
ใช่ถ้าเกิดเล่นคนเดียวนี่มันจะ
ใช่
auto ตายเลย
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ชิบหายแล้ว
ทำไมวะ
สับหาตู้หาตู้หาตู้ตู้
หาตัวหาตัว หลบตัว ตัวอะไรอะ
ตาพี่ฮาร์ดดิส
แล้วมันจะกลับมาปะ
เอ๊ะจะได้ ไม่
ก็รอดู
อุ้ยโคตรมืดเฮ้ยกูได้ยินเสียงสกิดเหรอ
ไม่
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคกูเจอประตูแล้ว
อ๋อ อะไรวะ
ดูได้ดิ
อุ้ยมีน้ำแตกตรงนี้
ฮัลโหล
อ๋อต้องรอวันนั้น
ยังไม่นอน
เอามาหวานกันแถวนี้นะ 0 12ประตูที่12แล้ววะ
หมด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะเฮ้ยที่นี่แบบ
เฮ้ย
นึกว่าจะเล่นอยู่ในน้ำปะโถ
แอบอยู่ในห้องก็ได้แอบอยู่ในห้องก็ได้
ได้เหรอ
กูอยู่เลยแต่ส่วนใหญ่ใช่
ชั้นบนหน้าตัวใช่ไหม
มันไม่ได้เหมือนรัชมันไม่ได้เหมือนรัชมันก็แค่กินตามทางเฉย
เสียงอะไรวะ
มันขึ้นมาชั้นบนด้วยอ่ะ
เสียงอะไรวะ เฮ้ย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 
กลับมาช่วยกูหน่อยได้ไหม กลับมาช่วยกูหน่อยได้ไหมกูจะตายแล้ว
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรดำๆไม่รู้อ่ะ
แล้วมึง
ไม่เป็นไร
กูตาย
ไอ้พวกคนอีสานเอ้ยไม่ใช่ ทิ้งเพื่อน
ออกมา โอ้ยเวน
แม่งทิ้งเพื่อนกูเหมือนกับทิ้งกู
เรามาดู SUFFRICKER กัน
เฮ้ยยูทูบเบอร์อันดับหนึ่ง
เฮ้ยแน่นอนเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยู
เอ้าคือเพื่อนตาเอ้าทำไมมาตายกันอยู่ตรงเนี้ยโอ้ยเดาเลยอันนี้อะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
นี่ไง
โดนกูพีโตเลย
อ๋อคือเราต้องเข้าให้ถูกประตูเกย์
ไอ้เหี้ยกูพีเพิล
ไม่ความจริงมันมีเสียงหายใจอยู่พี่ให้เราบอกว่าเอาตัวเข้าไปใกล้ๆแต่อย่าเปิดประตูนะเอาเข้าแค่ใกล้ๆกำแพง
เอาไอ้เหี้ยเอาตัวเข้าไปใกล้ๆ
มึงต้องเอาตัวเข้ากำแพงที่ไม่ใช่ประตูอะเข้าใจว่ามันจะมี
ใครเอ่ย
แล้วตอนนี้แพ็คอยู่ไหนเนี่ย
บอกเลยตอนแรกๆไอ้ที่นี่บทโคตรนาน Good people เด็กคนดีของสังคมนั้น
แม่กดเพลย์เกมเลย
ถ้าหากคุณนั้นเข้าไปในห้องที่มีประตู3บานหรือประตูที่มีความซับซ้อนด้วยกัน
เอ็มเพเก เราเดินกลับไปล็อบบี้ไหมหรือ
ไม่เพลย์ตอบหน่อยงั้นตอบก่อน
ให้คุณนั้นสังเกตที่หลังประตูนั้นจะมีเสียงหายใจหอบหืดซึ่งนั่นก็เป็นเสียงของ Good people ของกูมันกว่าจะอธิบายเสร็จไอ้เหี้ยกูไม่รู้กูสคริปต์ยังไงเฮ้ยมีตังค์27นะครับตอนนี้เราก็เหลือกับพนักงานกับ4นอ4คนแล้วมันมีใครบ้างเนี่ย
เดี๋ยวใครยังไม่กด เดี๋ยวใครยังไม่กด ร้อย เริ่มดูไอ้
เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงใครทุบอะไรวะ
เกมไม่ต้องเก็บ ไม่ต้องเก็บไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
ใครเขาจะไปเก็บกันใช่ปะ
ไม่เก็บไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวมันอยู่ค้างเลยมันไปแบบไม่รอเลยเฮ้ยห้องนี้น้ำท่วม ข้างนอกจะรอเอ้ย
ร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
อ๋อ
ตัว
เฮ้ยเฮ้ยตู้อยู่ไหน ฮึบ
เอาสิ มีไหม
เรียบร้อย
โอ้ ฟังเสียงอะไรก่อน
เรียบร้อยไหนเดี๋ยวกูฟัง
ไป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 
มีเสียงนี้มีเสียงนี้มีตรงนี้มีความแม่น
เฮ้ย ยังโคตรเก่ง
ไอ้เหี้ย
อ๋อต้องอ้อมเปิดไฟเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
พี่ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน เหมือนคนในใจเธอ
ใครใกล้ตายบอกผมนะผมมี
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เมเดก
พี่เดินชนมันดูดิ
ESCP
ไม่
ได้ลองไหม
ไม่ลอง
กูลองแล้วมันจับซี่ตูดเลยอ่ะเฮ้ยไม่มีหลอดไฟจริง
เอ้าเปิดไฟฉายไม่ได้
ไม่มีแบบไฟฉายให้เลย
เออ
โอ้
เอ้ากูเรียบร้อยโดน
โอ
เอาแท็
้
ดีๆออกจากเกมเลยไม่เร็วพอไง
กหลุด
คอมกากไง
เออ
เอา
มาวะ
กากเว้ย
เฮ้ยเหี้ยแล้ววะ ใครโดนอะไรอ่ะ
โดนปืน
ไอ้เหี้ยโดนยิงหลัง ร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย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 
ให้มียาบ้างเรื่องหรือวิชา
โอ้ฟังเสียงพ่อกัน
กูไม่ฟังกูกำลังฟังเสียงเอ้ย
เฮ้ยแกมียาว่าเอายาไว้กูหน่อย
วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยรอกูด้วยเหี้ยพวกมึงไม่รอกูเลยเย็นแม่เอ้า
อยู่
ก็ไม่น่าใช่นะ
มันต้องตรงดิมันต้องตรงดิ
เฮ้ยให้กูทำไหมให้กูทำไหมให้กูทำไหม
สักคนนี้คนที่มีปัญญาที่สุดดีๆ
จบม .6 มาได้ยังไง
กูจะบ้า
อันนี้ถูก
วะไอ้เหี้ย
โอ้ย
แล้ว
เนี่ย
อะไรของพวกมึงเนี่ยอ๋อยังไงอ๋อ ยังไงเอายังไง
อ๋อไอ้เหี้ยกูไม่จับนะกูไม่จับนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
เอาไงเอาไง
ต่อเร็วเร็วเร็วจะดู
เออไง
เอ้ามันไม่ใช่ตรงนี้ไว้แต่
มึงโง่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเชื่อหาพ่อมึงดูดีๆไอ้สัส
เฮ้ยมันยากจังอ่ะโอ้ยชลมุนวุ่นวายเด็กวิทย์คณิตมารวมตัวกันที่นี่เพื่อ ถอดรหัส <laughs> มันมีเสียงอะไรตามหลังมาได้ไอ้เหี้ยเอาเร็วๆครับคุณอย่าจนปัญญาสิครับท่านผู้ชมครับเอาละครับเด็กวิทย์คณิตรวมตัวกันเพื่อที่จะถอดรหัสมอด
เฮ้ย เฮ้ยมึง โอเค มัน
เอ
เออ
อใครมีไฟฉายวะ
อย่างมืดอ่ะ
แล้วมันมีตัวอะไรในท่อปะเนี่ย
มีกูไง
ไม่เคยเจอ
<laughs> ไม่ถึงพี่อะมีไหม
เหี้ยปะ
ทุกคนนี่ไปไวจริงๆเลยครับเหมือนเขารีบอะไรบางอย่างไม่ให้กูเสพบรรยากาศเกมเลย
เจ็บหี
เอ้ยอยู่ไว้อยู่ไว้อยู่ไว้
เอ้ยมีคนแย่งตู้
มันมา
ไฟกระพริบห้องกูด้วย
เลิกเลย 25มันก็เลยเสียแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไปจริงว่ะเอาไปจริง
เออมันไม่ลงมาข้างล่างเหรอฟิล
แสดงว่ามันเป็นเส้นตรงเลย
เฮ้ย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 อิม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  สู้อิมเหรอ สู้อิมเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ พยายาม โอ้ย เฮ้ยกูคือ pro player Valorant ว้า โอ้ย
ตายปะ
ยังไม่ตายวะ
pro player Valorant เว้ย
50กว่า
เฮ้ยไปถึงห้อง50หรอ50มีอะไรอยู่เพิ่ง
50เนี่ย
spoil นะ อาจจะเป็นชั้นหนังสือก็ได้ใครจะไปรู้โอ้เหมือนเกมดองจริงเลยว่ะเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันก็แค่
อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยคุณเจออะไรอ่ะ เจอ shadow
ฟิลมึงเจออะไร
เออ
1 ใน 2,000 น่ะ
ของใครเฮ้ย
เฮ้ย
มาจากหน้ามาจากหน้ามาจากหน้า
อู้
ลาก่อนนะ
ลาก่อนโลก
ได้ยินเสียงแต่ไม่รู้ว่ามันมา
คือไม่น่ากลัวเลยอ่ะมึงไปอีกแล้ว
นี่มัน
อ๋อเขาบอกว่าหาก
มันเป็นจังหวะ timing เกิน
เอออยู่ดี
เกิด ไฟกระพริบฉับพลันเนี่ย แน่นอนว่ามันอยู่ใกล้ใกล้คุณหรือว่าอยู่ข้างหน้าคุณดังนั้นให้คุณนั้นอย่า
ไอ้เหี้ยกูเข้ามาเนี่ย
มองมันมีคนไปก่อนไงเราเลยไม่รู้ไง
เราดูดิ เออมันรีบไงมันรีบไง
ขอให้มึงโดนไอ้ตัวนั้นน่ะให้โดน pro player Valorant Radiant เล็งอ่ะ
<chuckles>
มึงจะได้ความเข้าใจรู้สึกกูมาแล้ว เฮ้ยลูกทำไมไม่
มันปลา Angler ลง
เดี๋ยวได้ใกล้ๆมา
เข้าตู้ปลาวะ ทางนี้ไงล่ะโอ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ยมันเรียกเราฟิว
เออแกสินะ อ๋อโทษที ยินดีต้อนรับกลับ มึงเป็นใครวะ อ๋อขายของเฮ้ยแล้วมึงจะไปเดาห่างมันทำไมเพราะมันเป็นนางเงือกเหรอไม่ดิเพราะเงือกนี่หว่า เฮ้ยมีพืชมีพันธุ์ด้วย ไม่สนเลยว่ะเฮีย ไม่เสียบรรยากาศเกมซะหน่อยเลย
พี่ชินเร็วๆดำน้ำพี่
เอาตรงอะถ้า เอาตรงอะถ้าเกิดว่ากูไม่โดนกูดกูดพีถ้าเอาตรงถ้าเกิดว่ากูไม่โดนกูดพี
ดำพี่อะไร เฮ้ยดำหรอ
ก็บอกว่าดำน้ำ
เฮ้ย มันมีดำน้ำด้วยเฮ้ย
แม่งไม่เชื่อกู
เอาตรง เอาตรงนะก่อนถ้ากูไม่โดนพุทพีโพตบก่อนอะกูได้
บุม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  ตัวอะไรรออยู่ข้างหน้าเรานะ เป็นแซบแท้ปลาตะเคียนตัวใหญ่นี่
หนี เออ
โอ้ย
เฮ้ยดำน้ำอีกแล้วเหรอ
นะ
ดำอีกแล้วว่ะ อุ้ยชอบจริงเลย
โดดนี่
เหมือนเล่นซับนูติก้าฉบับทุนต่ำ
ระวังนะ
จะบอกเปิดประตู
ระวัง
ว่าตัวอะไรอ่ะ
ระวังนะ
อ๋อเงา
มันตาม
กำลังไป
ฮ่อ
โอ้เย่เบเบ้ โอ้สุดยอดเลยครับเอ้ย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 ห้ามมองเหรอ
เฮ้ยปลาปลาตา ปลาตาปลาตาใช่ครับห้ามมองปลาตา
โอ้โอ้โอ้
แม่งเล่นขึ้นมาในกระซ้าของกูไอ้เหี้ย
อับบาเซง โอ้ เสียงผี
แม่งเอ้ยมาตอนไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยทั้งปาตาไอ้เหี้ยแล้วทั้งปาตาไม่พอกูยังเจอประยุทธ์อีก The Angler
แม่งโดนแม่งโดนกันรัวๆฮะโดนกันรัว
เอาไงตายหมดแล้วใช่ไหม
ๆเออ
เดี๋ยวกูเนี่ย
พอเหอะ เสียบเฮ้ยจริงปะเดี๋ยวพี่ชินเหรอ เอาวะ
เฮ้ยเหลือพี่ชินเหรอ
ก็ต่อดิ
อ๋อ
ก็ดูต่อเลย
เลยยูทูบเบอร์อันดับ
ไอ้เหี้ยแค่นั้น
ได้ได้เดี๋ยวกูแชร์ให้เดี๋ยวกูแชร์ให้
หนึ่ง
ยูทูบเบอร์ดอกหนึ่ง
ในเหี้ยกูอยู่ดูกู
จุดจบของยูทูบเบอร์คนดี
ไม่แล้วมึงไม่เข้ามาเล่นด้วยไงแต่แรกอะ
ทำไมพี่ถึงมาดูผมล่ะครับ
เพราะพี่เป็นคนอีสาน
เฮ้ยเฮ้ยชะฮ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 ะ
ไม่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โหดขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอ้ย
เป็นฉลามไอ้เหี้ย
สุภเกต
สุภกิจอะไรสุภกิจไปนอนแล้ว
ไม่มีแล้ว
เฮ้ย ใครหายใจ ใครเป็นหอบมืดเฮ้ย เหี้ย
มึงไม่เห็นบัตรจริงๆเหรอพี่แม่งเรืองแสงขนาดนั้น
กูมองไม่เห็นมันเรืองแสงไอ้เหี้ยไฟฉายจะหมดแล้วว่า
ปกติเขาเห็นเขาเรื่อง
โอ้ fuck
ฟัง
ประตูบานนี้แหละพี่บานนี้แหละบานนี้แหละเสียงเลยเนี่ยพนันเลยถ้าไม่ใช่
ไม่มึง ฟังเสียงสิเหี้ยมึงจะไปเดาทำเหี้ยอะไรก็ตาม
ไม่มีไม่มีเนี่ยไม่มีกูได้ยินเสียง
ฮะได้ยินเสียงก็คือมีดิสัตว์ เนี่ย
อ๋อโอ้ยเหี้ยแม่งเป็นตัวเลย
มีเสียงคือมี
โอ้ยประตูที่ถูกคือประตูนี้ ไปเลย
สรุปวิ่งไปแม่งโดนมอนตบ
มึงดูมันกระทุ้งตู้ดิเหี้ยปึ้งมึง เหี้ยแม่เดี๋ยวกูไปติดหนี้มันอ่ะ
จ่ายเงินจ่ายเงิน
กูยังชอบเลยเฮ้ย
มันมาทวงหนี้กู
เฮ้ย
ได้ไฟฉายใหม่
เลือกไฟฉาย
ที่หัวเราะอะไรกันมีแฟลตฟอร์มในการทำอันนั้นไหมล่ะ achievement นั่นไหม
เฮ้ยพี่ชิน
ไม่ไงบอกให้ฟังเสียงดีๆ
แม่งตอนเล่นดอมไม่เห็นจะอยากเก็บแบบนี้เลย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกมนี้แม่งไฟฉายหรือว่าแฟลชโคตรจำเป็นอ่ะไอ้เหี้ยไม่งั้นมองต้น
<laughs> แม่งมืดตึ๊ดตื้อเลย
จริงครับ
ไม่
อืมเป็นชาร์จแล้ว
มือพอๆกับอนาคตกูเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
มาเวดาร์กเฉย
ไอ้เหี้ยมึงอย่าพูดความจริงเดี๋ยววะ
แม่งมืดพอๆกับสีผิวฟอร์ตอนเลยอะ
โอ้ย
อุ้ย
เขี้ยเยียน
ในบอกมึงจะเสียบรรยากาศอ่ะมึงไม่เห็นจะเปิดลิ้นชักเลยเหี้ยมึงเป็นแต่ชักเบ้ามึงนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้ฟิวกลายเป็นบูลลี่ไอ้สัส
รอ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 
โอ้ใครโดน
อ้า ไอ้โดนสแปมโดนสแปม
อ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอ
อย่าไอ้เหี้ยเลือดเหลือ40เลยสัตว์
มันโง่อย่างวะเหี้ย
ใครมันแอบไปเปิดปิดแล้วเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ว่าจะกลับอยู่ท่าไหน
ไม่เกี่ยวมันไม่มัน
ไอ้กระจอกจังวะ
เปิดปิดเอง
มันเปิดปิดไอ้เหี้ยอะไรกูเห็นคนยืนอยู่ไอ้สัตว์เดี๋ยวจะไปโม่กู
เอ้า
ข้างหน้าข้างหน้า
แม่งมาจากด้านหน้าไอ้เหี้ยเอ้ย
ฟังเสียงไม่ดีเหี้ยมันต้องกลับห้องเมื่อกี้เรียบร้อย
ไอ้ ตู้ตู้ ตู้ตู้กูแม่งอยู่ด้านหน้าไอ้สัส
เฮ้ยรอดกี่คนเนี่ย
สองคน
ไอ้อ้าวะโอ้ไม่นะ
ใครรอด
ไม่แก้วนะ
พี่ชิน
เฮ้ยกูขอตายได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยถ้าโด ไอ้ที่นี่
ไม่ได้โอ้โห เอาแล้วคนกลัวน้ำกับคนกลัวน้ำอยู่ด้วยกัน
ไม่พี่ไม่ได้กลัวพี่ว่าน้ำไม่เป็นจริง
เอ้า
กูกลัว
กูก็กลัวแหละ
กูกลัว กูกลัวน้ำลึกแต่ว่ายน้ำเป็นเว้ย
กลัวคนอีสาน
เอาเหี้ย
พี่ชินพี่ชินน้ำดิไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย กู เฮ้ยฟิลกูเกิดใหม่กูเกิดใหม่อยู่แล้ววะเต็ม
อ้า
มาเป็นโรบัคก็เกิดใหม่
ชิบหาย
พี่ชินพี่ชินเลือดเหลือเท่าไหร่พี่
40เดี๋ยวแป๊บนึง
กูเหลือ15ว่ะ <laughs> พี่เสียสละได้ไหม
ห้องนี้ไปไม่ได้ ห้องนี้ไปไม่ได้ใช่ปะ
<gasps>
อุ้ยเสียงแล้ววะ
เอาแล้ว เจอบัตรแล้วพี่เจอบัตรแล้ว
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเผื่อมียา
เออ เออหายาเลยเฮีย
เสพบรรยากาศก่อนเฮ้ยมีตัวหลุดทดลองระวังนะ ปลาไม่ได้เสียงนี้
ก็
อ่า
ลบ ที่ลบ ที่ลบอยู่นี่
อ่าในตู้
เฮ้ยกล่องโรงพยาบาลอยู่นั่นนะ
เอ้าก่อนตู้นั่นไง มึงจะแยกกันทำไมวะเหี้ย
โอ้โหเฮียเป็นตัวเลยไอสัตว์เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่ชินช่วยพี่ชินช่วยกูพี่เจพี่
ไอ้ชิ้นนี่
เอ
เจโอ้โห
อมาแล้ว
โอ้โห
โอ้ยก่อนมีปฐมพยาบาลใกล้ๆนี่นั่น
พี่มาแล้ว
อ๋อ
ไง
นี
นี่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 โอ้
่
โอ้พอดีพอดีจัด
โห
มันใช้ได้กี่มันใช้ได้กี่รอบ
เลย เราเดี๋ยว
ครั้งเดียว โอ้โหขอบคุณสวรรค์
หวย นั่นดิอยู่ไหนวะ ทำไมกูได้ยินเสียง ลางบิดโอ้
เอา เออ
เอ้า
เรียบร้อย
มาได้ไงวะ
น้องกูเลยไม่มันมาจากข้างหน้ามาจากข้าง
ข้างหลัง